เออตบมือตบมือแปะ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 เอ เออเออ เออตบมือแปะแปะแปะเอ ตบมือแปะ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 เอ บายจอย
คนนี้อ่านวิดีโอหลานคุยกับเลยป่ะ
เออเออระวังระวัง
ไม่จะไปอ่านเล่มเดิมต้องเปลี่ยนเล่มมั้ง
เจ็บมือตบมือเอ
ทำไม ทำไงครับ
ไม่เป็นไร
เอาหาวแล้วลูก เออหาวแล้ว
เออ ตบมือตบมือตบมือเอ๊พี่คิวตบมือตบมือตบมือหน่อย โอ้
นั่งนั่งนั่งนี่มาเร็ว มาเร็วค่ะ
หาวหาว
เอานมมาได้ไหม
มึงตั้งข้างนอกแล้ว
จะเข้าห้องแล้วหาวแล้วไปไหนลูก
อาชิว ฮะ เรามาดีๆค่ะเรามาดีๆนะคะ
อ่ามัมมัมหลาน
เรามาดีๆค่ะฮะ
นั่งก่อนนั่งคอยก่อน
ฮะ ฮะ ฮะ
คอยก่อน
เรามาดีๆค่ะ
เออ
เรามาดีๆค่ะไปกินหนันนั้นค่ะ กินหนันนั้นค่ะอ่านานา
น้อยมามาขอบคุณครับ ขอบคุณ